เมื่อตั้งใจฟังธรรม กามฉันทะย่อมไม่มี ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดอริยสาวกตั้งใจ ใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม สมัยนั้นนิวรณ์ห้าย่อมไม่มีแก่เธอ โพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ในสมัยนั้นนิวรณ์ห้าอะไรบ้างย่อมไม่มีแก่เธอ คือกามฉันทานิวรณ์ย่อมไม่มี พยาบาทนิวรณ์ย่อมไม่มี ถีนมิทธนิวรณ์ย่อมไม่มี อุทธัจจกุกกุจจนิวรณ์ย่อมไม่มี วิจิกิจฉานิวรณ์ย่อมไม่มี ภิกขุทั้งหลาย ในสมัยนั้นนิวรณ์ห้าเหล่านี้ย่อมไม่มีแก่เธอ ในสมัยนั้นโพชฌงค์เจ็ดอะไรบ้างย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ คือสติสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ วิริยะสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ปีติสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ สมาธิสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลาย ในสมัยนั้นโพชฌงค์เจ็ดเหล่านี้ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์ ภิกขุทั้งหลาย สมัยใดอริยสาวกตั้งใจ ใส่ใจ รวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมด เงี่ยโสตลงฟังธรรม สมัยนั้นนิวรณ์ห้าย่อมไม่มีแก่เธอ และโพชฌงค์เจ็ดย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์